ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวัดเขาดินค่ะ โรงเรียนวัดเขาดิน ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสามทับสาม หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเขาดิน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โดยใช้ศาลาการประเรียนของวัดเขาดินเป็นสถานที่เรียน มีนายขจรมานะ รับหน้าที่เป็นครูใหญ่คนแรกในสมัยพระอธิการพริ้งเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาดิน โรงเรียนวัดเขาดิน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนระดับประถมวัยถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน สามร้อยสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสาม คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดเขาดินเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ก้าวทันเทคโนโลยีโดยครูมืออาชีพ ภายใต้การบริหารตามหลักธรรมาภิบาลและการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ปรัชญาของโรงเรียน กมมุนาโหติ พระมโน คนเราจะดีได้ก็เพราะการกระทำ คำขวัญของโรงเรียน เรียนให้เป็น เล่นให้รู้ คู่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน เขียวแสด โรงเรียนวัดเขาดิน บริหารจัดการศึกษาโดยจัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างมีระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปีและแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้ตามศักยภาพของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนการนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาครูเพื่อนำมาพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนวัดเขาดินได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรเพื่อบริหารจัดการด้านการศึกษา ระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน มีการตรวจสอบติดตามประเมินผลรายงานการใช้เงินในงบประมาณและนอกงบประมาณของสถานศึกษาพร้อมทั้งเสนอปัญหาให้ทุกคนในสถานศึกษาได้รับรู้ปัญหาอย่างโปร่งใสและเที่ยงธรรม โรงเรียนมีการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้พัฒนาความรู้ความสามารถเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจและความก้าวหน้าในวิชาชีพ โรงเรียนได้ปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ตลอดเวลา โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารกิจการนักเรียนร่วมกับคุณครูทุกท่าน ให้คำแนะนำช่วยเหลือ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ สิบเปอร์เซ็นต์ การเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยงปัญหายาเสพติดช่วยเหลือนักเรียนยากจน จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาเติมเต็มศักยภาพนักเรียนอย่างรอบด้าน เก้าสิบสี่ ปีแห่งความภาคภูมิใจ ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทุกคน มุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนาโรงเรียนวัดเขาดินสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ พร้อมรับใช้สังคมในการพัฒนาผู้เรียนสู่การเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพที่จะเป็นทรัพยากรบุคคลขับเคลื่อนพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคต